สวัสดีครับผม แฟนเพจแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคน
เออบ่เว้า
มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 31 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2565 ครับอิหยังวะเนี่ย อิหยังวะ กล้องมีปัญหานิดหน่อยเนาะครับเนาะ แมงวันไปตอมอยู่หน้ากล้องครับ โทษหลายๆต่อเลยเนาะครับเนาะพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งว่าแม่ลูกคมนี่แหละครับผม เปิดราคาเลยเด้อครับเด้อ เปิดราคาไปบ่หลายเนาะครับเนาะงัวแม่ลูกคมนี่59,000ครับผม FC เรียกร้องมาหลายเนาะครับเนาะ เว้าอยู่หั่นล่ะเจ้าบ่บอกราคาจักเทื่อเพิ่นว่า บอกราคาก่อนเนี่ยค่อยเว้าเพิ่นว่าเอาตามใจ FC คือเก่าเนาะครับเนาะ เปิดไว้59,000นะครับเด้องัวแม่ลูกลูกผู้ครับผม ผ่านการมีลูกมาสองตัวนาะครับเนาะนี่แหละครับตัวที่สอง ที่ยืนเคียงข้างแม่เพิ่นอยู่นี่นาะครับเนาะ ลูกตัวที่สองครับนี่แหละครับ ในด้านลึงคอลึงท้องเพิ่นนี่ ในการนะครับเด้อตัวลูกเพิ่นนะครับเนาะทรงลูกดีครับงัวแม่นี่ หัวนมเพิ่นก็ครบถ้วนสมบูรณ์ดีครับผม บ่ขาดบ่เขินบ่เกินนะครับพอดีพอดี นั่นแหละครับ หัวนมสี่หัวแต่ว่านมมีเต้าเดียวนะครับเด้อ บ่สี่เต้าคือของเขาเจ้านะครับเนาะ หนึ่งเต้าสี่หัวนมครับ เบื้องทางนี้บันครับ เบื้องบันไทยเพิ่นแล้วเบื้องหางเพิ่นแล้วเบื้องทางหน้าเพิ่นจักหน่อย ระดับความสูงของแม่เพิ่นนี่อยู่ที่140 140บวกได้อยู่แล้วครับเด้อ ตัวแม่เพิ่นเนาะครับเนาะลูกเพิ่นเพิ่งได้2 เดือนย่างเดือนที่3นี่ครับ เดือนที่3ค้าอยู่นี่นะครับเด้อ เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยังได้ยาวไกลอยู่ครับนี่ เพิ่งผ่านการมีลูกมาโตที่สองนี่เนาะครับเนาะยืนเคียง กับแม่อยู่นี่ครับ ขีบใบหูขอบใบหูดำดีครับผมตัวแม่เพิ่น ที่ไปจักอยู่ตรงหน้านี่ก็ทรงลูกดีเนาะครับเนาะ
ก็ได้เพราะถูกตัวนี้ ก็เลยว่าแม่มันจะเอาไปไว้ใส่ละลาบ่เอาดอก
คุณนะครับ นั่นนะครับเบิ้งเอาเลยครับ
เอาให้แม่มันซะว่าซั่น
ทรงลูกดีนะครับงัวแม่นี่
บ่ให้มันแยกหัวว่าซั่น เพราะว่าลูกมันพอดีนะก็อยากได้มันว่าเอาก็ให้ไปนำแม่มันซะ
ลูกงามที่เก็บขอด ผสมแห้งก่อน เก็บขอดมัน1,800หรือ2,000 ขนาดพริกแกง SK นี่ก็ยังแค่พันเดียวเด้ แต่มีใบก็สิได้อยู่ดอกเพิ่นบ่ให้ใบมาบ่
บอก
ลูกแจ็คพอต100 ล้านเด้อนั่น
เพิ่นนะครับเพิ่นส่งลูกมาได้การดีอยู่เด้อครับเนาะงัวแม่นี่นะครับเนาะ
มันจะใจไปไว้จ้ะ
มาเบิ่งบรรทายเพิ่นอีกเทื่อนึงครับเบิ่งรอบๆตัวเพิ่นแล้ว
พ่อแม่ว่ากันแม่
เพิ่นนะครับบรรทายเพิ่น
อืม
หางนี่เกือบจุดินนะครับเด้อ
แม่มันสมบัติ
แหะแขกแขกเนาะครับเนาะ
นั่นดีดอกเดี๋ยวนี้แม่สิ
ในราคา 59,000 59,000ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ
ถามมัน น้อย
ฮั้วเฉ่าเย่าส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะ ที่สำคัญในราคา59,000นี่ก็แฟนเพจแฟนคลับสั่งไปก็ บ่ได้จ่ายค่ารถยากเนาะครับเนาะภาคอีสานบ้านเฮานี่ส่งให้ฟรีครับผม ฟรีทั่วภาคอีสานภาคอื่นๆส่งคือเก่าเลยครับเด้อ ในภาคอื่นๆก็รวมพลังหารสองนะครับในด้านจัดส่งนะครับเนาะ
สมหรอบ่
รวมพลังหารสองนะครับ
หางก็เป็นเดียมเดียม
ภาคอื่น
มันนั่นที่มันสิใกล้สิสมกับบ่จักล่ะ
บ่เดี๋ยวมันก็เป็นสีทองใหญ่ๆคือมันอิ่มหยา
มันอิ่ม เพราะแต่มันไม่ที่
อิ่มหญ้ากระท้องใหญ่ซั่นแหล้วงัว ลูกเพิ่นกัน
แจ็คพอต100 ล้าน
ตัวลูกเพิ่นนี่สายพันธุ์มาดีอยู่แล้วครับเด้อ เขาเจ้าว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่าสมแจ็คพอต100 ล้านไว้เนาะครับเนาะนี่ครับตัวลูกเพิ่นนี่ เนื้อหนังแม่นอยู่ครับผมต้นโตเนาะครับเนาะ
ขุดเขาอยู่
ตัวนอกตั้งจอก็
ที่จะขุดเขา
บ่ได้ขุดดอก
บ่ได้ขุดต้นว่าเขามีเขาเนาะ
แต่ว่าบ่ค่อยมีเขา แต่ว่าใบหลอดบ่มีให้เนาะครับเนาะ
หัวหลุนบ่แม่น
เจ้าของเก่าเพิ่นยืนยันอยู่ครับว่าเป็นลูกแจ็คพอต100 ล้านเนาะครับเนาะ
มันงามอยู่เบื้องนอกมันเป็นอะไร
นั่นนะครับเบิ่งตัวลูกเพิ่นคักๆครับว่า นะครับเนื้อหนังแม่น ของแท้แน่นอนนะครับเนาะแจ็คพอต100 ล้านนี่คันแนวนี่ ว่าเจ้าเคยมีอยู่ครับผม เคยลงหลายตัวอยู่นะครับ ลูกแจ็คพอต100 ล้านก็ได้ แนวนี้เอาไปคุ้มฝูงได้กันนะครับผม สายพันธุ์มาดีๆแนวนี้เนาะครับเนาะ ว่าเอาไปเป็นพอพันธุ์อยู่ตามบ้านเนาะครับเนาะได้กันครับนี่ แม่เพิ่นก็ บ่ธรรมดาคือกันครับแม่เพิ่นเป็นงัวอ่างใหญ่ งัวอ่างใหญ่เนาะครับเนาะแม่นี่ ถ้าเต็มมานี่ก็ได้การนี่ครับ ในราคานี่ก็ในด้านที่รับประกันก็ ขาถกขาถอนหางมกหางดอกนะครับเนาะ ขาถกขาถอนรับประกันให้เนาะครับเนาะ หางมกหางดอกก็รับประกันคือเก่าแล้วครับ ในด้านราคาย่ำดูแน่เจ้าเพิ่นว่า FC เรียกร้องมาแล้วครับเนาะเอา ย่ำให้อีกเทื่อนึงครับผม59,000ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ภาคอื่นๆส่ง รวมพลังหารสองเนาะครับเนาะ ในด้านจัดส่งจังหวัดอื่นๆภาคอื่นๆ คอเข้าดำบือดำดีครับ หัวนมก็ครบถ้วนสมบูรณ์ดีได้การอยู่ครับเนี่ย เชิดดีนะครับตัวแม่เพิ่น นั่นครับตามเห็นเลยครับผม มันคือฟาร์มใหญ่เขาเจ้านะครับเนาะฟาร์มใหญ่เขาเจ้าได้ดึงเขาขึ้นครับ ตัวนี้ว่าได้ดึงเขายากครับผมเพิ่นเชิดอัตโนมัตินะครับเนาะนี่ ตามธรรมชาติ ตามทงไฮ่ทงนานะครับหัว สองตัวในราคา59,000ถึงแพงกับพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ คันว่าถือเอามาส่งรถเด้อหัวเฉียวเจ้าได้การครับผม แต่ว่าเจ้าคือขายถือแค่ต่อขึ้นได้อยู่นะครับเด้อ คำว่าแพงก็ต่อลงเอานะครับเนาะ มีผู้ใดเป็นบ้าต่อขึ้นดอกคนที่ว่าแม่นอยู่ครับ แต่ว่าพอดีก็ จัดส่งให้ได้เลยเนาะครับเนาะแต่ว่าแพงก็ต่อลงเอา ไม่อยากให้ FC ต่อขึ้นนะครับเว้าเล่นซื่อๆนะครับเด้อ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ครับผมอยากได้ก็โทรด่วนครับผม มาด่วนได้ด่วนพิเศษไปทางอำเภอสาไคร้ด้วยครับเด้อ ว่าหาแม่ลูก ใต้เจ็ดให้แน่ว่าท่านครับผม นี่ใต้เจ็ดครับผม59,000ซ้ำเนาะครับเนาะ ฝากไปทางอำเภอสาไคร้ด้วยครับเด้อ คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผมทั่วทุกภาคแหละครับทุกคนนะครับเนาะ สวัสดีครับ